ตอนนี้เราก็กำลังจะขึ้นบัสโรงแรมไปที่จัดงาน Shiretoko Ryuhyo Festival นะฮะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Bookmarks Channel Channel ที่จะพาคุณไปยังที่กิน ที่เที่ยว ที่ต้องบันทึกไว้ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Bookmarks Channel และ YouTube Bookmarks Channel ได้เลยครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
ตอนนี้นะครับเราก็มาถึงงาน Shiretoko Ryuhyo Festival แล้ว ซึ่งเราจะเสียค่าเข้างาน ห้าร้อย เยนนะครับ
งาน Shiretoko เรียวโก Festival นะครับจะอยู่ที่ Shiretoko campground ของเมือง Shiretoko Utoro เทศกาลเนี่ยจะจัดตั้งแต่ช่วงเดือนมกราจนถึงปลายเดือนกุมภาของทุกปี เวลาเปิดให้เข้าชมก็จะอยู่ที่เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีจนถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกานะครับ ในส่วนของการเดินทางนะครับ เราสามารถเดินทางมาได้สองวิธี โดยวิธีแรกนะครับก็คือการเดินทางมาด้วยรถยนต์ส่วนตัว อีกวิธีก็คือ shuttle bus service จากโรงแรมในเมืองนี้ ซึ่งโรงแรมที่เราพักในคืนเนี่ยก็คือ Shiretoko ไดจิโฮเทลก็จะมีบริการ shuttle bus service คอยให้บริการผู้เข้าพักเพื่อเดินทางไปและกลับระหว่างโรงแรมและสถานที่จัดงานนั่นเอง
มาถึงแล้วเราก็จะต้องมาซื้อตั๋วก่อนนะครับผม คนละห้าร้อยเยนนะฮะ นี่ ตรงนี้เลย
กระเป๋าแห้ง
กระเป๋าขาด What the
สามพันพี่ เก้าสองพันห้า
นี่นะฮะ เป็นตั๋วเข้างานนะฮะ แล้วก็เข็มกลัด Shiretoko Ryuhyo Festival ยี่สิบ มีจุดถ่ายรูปงานเทศกาล ตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ ลบสิบองศา ครับ เข้างานกันดีกว่าโอ้โห สวยมากครับผม มันก็จะมีห้องต่างๆนะฮะ เข้าไปข้างในด้วย นี่ฮะ นี่จะมาทะลุมาด้านหลังนะครับ มีคำเตือนระวังลื่น ไอซ์บาร์นะฮะหนึ่ง drink ห้าร้อยเยน The Ice Bar
ฮอตมาจิต้าทีมลัม
แรงมากร้อนร้อนระวังร้อนระวังร้อน โกโก้วิสกี้ร้อน วิสกี้ร้อนวิสกี้ผสมโก
บอกมาก
อืม
จริงเหรอมันเหมือนเหมือน
ลองลองลองกิน
อันนี้สั่งไหม
อ่านอช้า
อ่ะเบาหรือแรง
เบา
แรง อ่า น้องมาร์คเราขึ้นไปแล้ว นี่ มาแล้ว อ๋อ <laughs> ทำไมลงมาสภาพเนี้ย
เราวิ่งตรงนั้น
เออ คือ โอ้ยน้องนินน้องนิน ไหลมาไกลกว่าชาวบ้านนี่มวลเยอะใช่ไหม ใจเย็นนะฮะ นี่เราจะเริ่มจากไอซ์โดม นี่ธนินธนิน ต้องถ่ายรูปนี้ นี่ฮะธีมคือ Icepiration สองพันยี่สิบ Shape of Water คือคือการพ่นน้ำใส่น้ำแข็งนะฮะ ไม่มันคือธีมไงพี่ Shape of Water ถ้าเอาน้ำพ่นแล้วมันจะกลายเป็นรูปทรงยังไงในท้ายที่สุด อันนี้น่าจะมาในธีมเปรียบกับพี่เป็นแค่ขอนไม้
เปรียบกับพี่เป็นแค่ขอนไม้
ก็จะยังมีอีกหลายห้องเลยนะฮะ ให้เราได้ถ่ายรูปกันสวยๆ งามๆ นี่ขอตัวไปสนุกกับเทศกาลก่อน
ต่อจากนี้เราจะพาทุกคนไปที่ Lake Shikotsu นะครับ ซึ่งที่นั่นจะมีงาน IceFestival จัดอยู่ข้างทะเลสาบเลย โดยเราจะเริ่มเดินทางจาก เจ อาร์ มินามิ Chitose กันนะครับ
เมื่อเดินออกจากสถานี เจ อาร์ นะฮะ ก็ให้เลี้ยวซ้าย ไปทางออกทิศใต้นะฮะ แล้วก็เดินไปเรื่อยๆ จนถึง ป้ายรถบัสนะครับ นี่ก็จะมีป้ายบอกนะฮะว่า ทางขึ้นรถบัสไป ทะเลสาบ Shikotsu เพื่อไปดูงานเทศกาลนะฮะ เราจะใช้เวลานั่งรถกันประมาณ สี่สิบ นาทีนะครับผม เออลงมาถึงข้างล่างแล้วก็ให้เลี้ยวซ้ายนะฮะ ก็จะเห็นป้ายรถเมล์ อยู่ตรงนั้น วันนี้เรารอขึ้นรถเมล์รอบบ่ายสองสี่สิบนะครับผม เราจะมาอยู่ตรงป้ายที่สองนะฮะ ซึ่งป้ายที่สองเนี่ยก็จะเป็นตารางเวลา ที่จะไปเลค Shikotsu นะฮะ ด้านซ้ายมือสุดเราจะรอรอบบ่ายสองสี่สิบสองกันครับผม นี่ฮะรถเราก็มาแล้วเลค Shikotsu ครับผม เข้าไป ตอนนี้เราก็มาถึง ชิโคสึโกะแล้วนะฮะ ทะเลสาบ Shikotsu เดี๋ยวเราจะเดินไปดู SnowFestival กัน ตรงนี้ก็จะเป็นย่านของร้านอาหารนะฮะ แล้วก็จะมีโรงแรม ริมทะเลสาบ มีร้านราเมงนะฮะสำหรับคนที่ยังไม่เบื่อราเมง แล้วก็ของปิ้งย่าง ของทอด ข้าวโพด ของฝากนะฮะ บุฟเฟ่ก็มีด้วย ตอนนี้เราก็มาถึงส่วนของทางเข้างานเทศกาลน้ำแข็ง ShikotsuLake แล้วนะฮะ วันนี้มีเด็กนักเรียนญี่ปุ่นมาทัศนศึกษากันที่นี่ด้วย เดี๋ยวเรารอเพื่อนๆแล้วเข้าไปข้างในกันดีกว่าครับ พอผ่านซุ้มประตูเข้ามาก็จะเป็นงานเทศกาลแล้วนะฮะ อืม
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับบรรยากาศงานเทศกาลน้ำแข็งที่ทะเลสาบ Shikotsu ซึ่งเป็นอีกเทศกาลหนึ่งที่ต้อง bookmark เอาไว้เลย ถ้าเพื่อนๆมีโอกาสได้ไปเที่ยว Hokkaido ช่วงหน้าหนาวเนี่ย เราก็มี SnowFestival อีก สอง ที่ที่อยากแนะนำให้เพื่อนๆได้ไปเที่ยว แต่เอสองที่เนี่ยมันมีที่ไหนบ้างเหรอพี่แบงค์
นี่เลยครับ พี่ขอแนะนำสองเทศกาลนี้ บอกเลยว่าสวยแล้วก็บรรยากาศดีมากที่แรกนะครับ คือที่ Lake Akan IceFestival ตรงอาคังโกะออนเซ็นนะครับ ส่วนที่ที่สองเนี่ย คือที่โทกาจิ Swan Festival ไซริงกะครับ จัดขึ้นที่สวนโทกาจิกาโอกะ
โห รู้สึกอยากไปขึ้นมาทันทีเลย และแต่ละที่เนี่ยมีอะไรน่าสนใจบ้าง
ที่แรกที่จะแนะนำทุกคนก็คืองานเทศกาล Lake Akan IceFestival ซึ่งจะถูกจัดขึ้นที่เมืองออนเซ็นบนทะเลสาบอาคัง ถ้าเรามาถึงตอนกลางวันก็จะมีกิจกรรมให้ทำมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการขี่ snowmobile หรือว่าเล่น banana boat บนทะเลสาบที่เป็นน้ำแข็ง มันก็ฟังดูแบบท้าทายความหนาวดีฮะ รวมถึงกิจกรรมอย่างการตกปลาใต้แผ่นน้ำแข็งในทะเลสาบก็สามารถทำได้ที่ทะเลสาบอาคังด้วย
แล้วถ้าผมไม่ชอบกิจกรรมแนวนี้เนี่ย แต่ผมอยากไปแช่ออนเซ็นสบายๆน่ะ แถวเนี้ยพอจะมีออนเซ็นให้ผมไหม
มีสิ ที่นี่เป็นเมืองออนเซ็นนะ แถมระหว่างแช่บรรยากาศออนเซ็นก็ดีมากด้วย
ฟังดูน่าสนใจมากเลย แต่เมื่อกี้มันเป็นกิจกรรมตอนกลางวันใช่ไหม แล้วถ้าตอนกลางคืนน่ะ เราจะมีกิจกรรมอะไรให้ทำบ้าง
ในส่วนของตอนกลางคืนเนี่ยถือว่าเป็นไฮไลท์เลยนะ เพราะว่าจะมีการจุดพลุชุดใหญ่ประมาณ สามร้อย ลูกติดต่อกันตั้งแต่เวลาทุ่มครึ่งของทุกวัน รวมถึงในงานเทศกาลเนี่ยจะมีการแสดงโชว์บนเวที มีรูปปั้นหิมะแล้วก็รูปปั้นน้ำแข็งด้วยนะ
สามร้อยลูกเลยเหรอ ฟังแล้วรู้สึกอยากไปขึ้นมาทันทีเลย แล้วงานเทศกาลเนี่ยจัดขึ้นช่วงไหน เดินทางอะไรยังไงบ้าง
งานเทศกาล Lake Akan IceFestival เนี่ยจะจัดขึ้นตั้งแต่ช่วงต้นเดือนกุมภาถึงต้นเดือนมีนาคมของทุกปี สำหรับการเดินทางที่สะดวกที่สุดคือการเช่ารถแล้วก็ขับมาที่ทะเลสาบอาคังเอง แต่ก็ต้องระวังกันด้วยนะครับ เพราะว่าการขับรถบนหิมะเนี่ยจะค่อนข้างลื่นเลยทีเดียว สำหรับคนที่ไม่สะดวกขับรถเนี่ยก็จะมีทางเลือกอยู่นะ ก็คือการนั่งรถบัส รถไฟหรือว่าเครื่องบิน ซึ่งเราก็จะต้องวางแผนการเดินทางดีๆด้วย เพราะว่ารอบการเดินทางเนี่ยมีไม่เยอะเท่าไหร่ครับ
แค่เทศกาลแรกก็ฟังดูน่าสนใจแล้ว แบบเนี้ยเทศกาลที่สองเราคงไม่ต้องไปแล้วมั้ง
ไม่ได้ ต้องไปดิ เพราะว่าไฮไลท์ของเทศกาลที่สองเนี่ยจะมีการจัดแสดงแสงสีเสียงประกอบดนตรีทั้งเพลงญี่ปุ่นแล้วก็เพลงสากลท่ามกลางหิมะเลยนะ
ไฮไลท์ฟังดูน่าสนใจมากเลย แต่ว่าแสงสีเสียงที่ว่าเนี่ยต่างกับที่ Lake อาคังยังไงบ้าง
ต่างกันตรงที่มันคนละจังหวัดไงล่ะ คือว่าเทศกาลเนี้ยมีชื่อว่าโทคาจิสวานเฟสติวัลไซริงกะ จะเป็นเทศกาลประดับไฟบนกระโจมจำนวนมาก แล้วกระโจมเนี้ยมันพิเศษตรงที่ว่ามันจะเปลี่ยนสีตามจังหวะดนตรีที่เขาเปิด จนเกิดแบบเป็นภาพที่สวยงาม นอกจากนั้นเนี่ยยังมีนาฬิกาหลากสี มีอุโมงค์ประดับไฟ แล้วก็มีสวนสัตว์ประดับไฟด้วยนะ น่ารักมากๆเลย อยากให้ไปดูแหละ
สวนสัตว์ประดับไฟนี้คือสวนสัตว์ที่เอาไฟมามาสร้างเป็นตัวอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า
ใช่ใช่สวยสัตว์ เอ้ย สวนสัตว์ เอ้ย ถูกแล้ว ซึ่งที่งานเนี้ยเขาจะเอาไฟมาสร้างเป็นสัตว์ต่างๆ ให้เราถ่ายรูปกับน้องๆไง
แล้วถ้าผมอยากไปเทศกาลนี้เนี่ยพี่จะแนะนำการเดินทางแบบไหนให้ จะเป็นขับรถเหมือนเดิมไหม หรือว่าเราจะเปิดวาร์ปดี
ก่อนอื่นเลยนะ เราจะต้องเดินทางไปให้ถึงเมืองโอบิฮิโร่ก่อน จากนั้นเนี่ยก็จะมีทางเลือกสองทาง ก็คือการขับรถเองหรือว่านั่งรถบัส เพื่อที่จะต่อไปยังโซนโทกาจิกาวะออนเซ็นนะ เมืองเนี้ยก็จะเป็นเมืองออนเซ็นขึ้นชื่อที่น่าแวะพักผ่อน แล้วก็โรงแรมส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมีบริการฟรี shuttle bus ระหว่างโรงแรมกับงานเทศกาลด้วย
แล้วอย่างเงี้ยถ้าผมเลือกที่จะขับรถเองเนี่ยมันยากหรือเปล่า เพราะว่าระหว่างทางเนี่ยพื้นถนนน่ะจะเต็มไปด้วยหิมะถูกไหม มันจะค่อนข้างลื่นพอสมควรเลย
จริงๆ ที่นี่ขับรถไปไม่ยากเลย ใช้เวลาไม่เกินครึ่งชั่วโมงนะสำหรับคนที่ไม่เคยขับรถบนหิมะ หรือว่าคนที่จะต้องการขึ้นรถบัสเพื่อไปโทคาจิกาวะออนเซ็นเนี่ย ก็จะต้องวางแผนดีๆหน่อย เพราะว่ารอบรถบัสเนี่ยจะมีทุก หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงเลยแหละ จะได้ไม่ต้องรอรถกันนานด้วย
อือหือ ทั้งสองที่ที่พี่แนะนำมาเนี่ยผมมีความรู้สึกว่าน่าสนใจมากเลย เดี๋ยวผมต้อง bookmark ไว้ทำแผนสำหรับเที่ยวหลังจากโควิดแล้วแหละ
จัดไปครับสำหรับเพื่อนๆเนี่ยถ้ามีคำถามหรือว่าอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ถามได้เลยนะสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงาน แล้วไว้เจอกันใหม่นะครับ